1 2 3มา
ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่ได้มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือในการช่วยกันซ่อมปรับปรุงและก็สร้างห้องน้ำให้กับคุณบุญเวียงเนตรพันธังนะครับซึ่ง เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งพระยานะครับได้ขอความช่วยเหลือไปยังรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่อง 5นะครับว่า มีสภาพความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับอยู่ด้วยเบี้ยยังชีพของคนพิการ แล้วก็สวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งทางรายการเราได้พิจารณานะครับด้วยการตรวจสอบข้อมูลจากพี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่พนมนะครับได้มาตรวจสอบข้อมูลให้ จนกระทั่งเราแน่ใจว่าเป็นคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือ ทาง สถานี โทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5นะครับรายการฟังชัดๆร่วมกับทางชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคม โดยคุณสราวุธมีคุณสมบัติครับพี่สราวุธครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ แล้วก็ประธานชมรมนะครับคุณสมพงษ์สวัสดีสุขครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณบุญบัญชรบุญนามครับเลขานุการชมรมเพื่อนแท้ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับในการดำเนินภารกิจในวันนี้ในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนะครับก็คือท่านพลตรี พิพัฒน์จงวัฒนาไพศาลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกิจการพลเรือนทหารบกนะครับที่นำคณะทหารนะครับที่รับผิดชอบในพื้นที่นะครับมาร่วมในการดำเนินการปรับปรุง บ้านของคุณบุญเวียงแล้วก็สร้างห้องน้ำจนแล้วเสร็จในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณน้องๆนะครับแล้วก็หน่วยทหารทุกท่านนะครับจากกองพันฐานราบที่ 20 ที่ 2นะครับ กรมฐานราบที่ 1จากจังหวัดชลบุรีรับผิดชอบในพื้นที่นะครับสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
ของร11
ร11
พลร11
ครับพลร11ครับ
พลร11นะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมกันนะครับทั้งหมด15นายด้วยกันแล้วก็ด้วยความร่วมมือจากทางพมจ.จังหวัดนะครับพัฒนาสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับเจ้าบ้านครับท่านมาอยู่กับเราตั้งแต่ก่อนฝนตกจนกระทั่งฝนตกท่านก็ไม่หนีจากชาวบ้านไปไหนนะครับชื่นใจมากครับท่านนายอำเภอปรัชญานายอำเภอสนามชัยเขตครับ วันนี้ก็ให้ท่านเสพิพัฒน์กับพี่สรวุฒินะครับได้มอบป้ายนะครับในการปรับปรุงแล้วก็ สร้างห้องน้ำให้กับคุณพี่บุญเวียงในวันนี้ครับเชิญมอบเลยครับมอบป้ายแล้วครับ อย่างเป็นทางการนะครับ
อยู่เย็นเป็นสุข แข็งแรงแข็งแรง
จากนี้ไปดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อวยพรเจ้า
ก็พวกเราก็ต้องขอ ให้ลุงเวียงยงอยู่แบบสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับ แล้วก็ขอให้มีกำลังใจที่ดีโดยพวกเราสนับสนุนและให้กำลังใจเสมอมาโดยเฉพาะพี่ถนอมจัดให้นะฮะ
ครับผม
กับ
ขอบคุณ